ยังไงฮะ
ก็ขายออนไลน์ครับขายอยู่ที่บ้านทำที่บ้านก่อนขายพวก ไลน์แมนอะไรพวกเนี้ยครับ
ค่ะ
ครับผม
อ๋อเปิดขายแบบ homemade ขายที่บ้านก่อนพวก
ใช่ครับ
ก็เปิดเอาครัวที่บ้านเนี่ยมาทำเลย
ไลน์แมนพวกอะไรกัน
เพราะว่าส่วนใหญ่ดูทีวีเขาจะต้องบอกอู้ขาย ไลน์แมนขายออนไลน์ขายดี
ใช่ครับ
ปรากฏว่าขายกี่ถาดบอกเขาที่ลูก
อันหนึ่งวันสองถาด
สองถาด
จริงเหรอ
บางถาดและกี่บาทลูก
ร้อยสี่สิบเก้าบาทครับ
ร้อยสี่สิบเก้าบาท
ขายได้สองถาด
ครับผม
วันละสองถาดลงทุนไปแล้วเท่าไหร่
โอ้หลักหมื่นครับ
หลักหมื่น
แล้วทำยังไงตอนนั้นใจเสียไหม
อ๋อ
เราเปิดขายแล้ววันหนึ่งขายได้สองถาดอย่างเงี้ยค่ะ
คืออยู่อย่างนั้นประมาณเดือนหนึ่งครับพี่แล้วเราคิดว่า ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเงินก็เหลือไม่เยอะแล้วก็เลยไปเปิดหน้าร้านกางเต็นท์ขายเลย
กางเต็นท์ขายที่ไหนตอนนั้น
อืม
อ่าหมู่บ้านสหกรณ์ครับเสรีไทย
อ๋
อ๋อตรงเสรีไทย
อื
อ
ม
ปรากฏว่ากางเต็นท์ขายขายได้ไหม
โอ้วันแรกมาแบบกำลังใจมาเลยพี่เป็นสิบแผ่นเลยครับ
หรอ
จากสองสองแผ่น
วันแรกมาแต่ที่เขาขายมาเป็นเดือนเดือนวันละสองแผ่นน่ะ ปรากฏไปเปิดหน้าเสรีไทยขายได้วันละเป็นสิบสิบแผ่นเลย
ใช่ครับใช่ แบบกำลังใจมาแบบ เออมันน่าจะไปได้แล้วมั้ง
ค่ะ
<laughs> ก็คิดประมาณนั้น
พอขายได้ว่าไปสิบสิบแผ่นแล้วคือกำลังใจมาปุ๊บได้ทำไงต่อคะ
ก็เลยคิดว่าอยากเปิดร้านละ
เออ
อยากเปิดร้านก็เลย ทุนก็ไม่มีพี่ก็เลยแบบอ่าไปกู้เขามา
อืม อืม
ไปกู้ใครมาตอนนั้น
เป็นญาติของแฟนครับ
อ๋อไปญาติน่ะแฟนวันนี้มาด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
ไปกู้ญาติของแฟน
เป็นญาติ ใช่ครับ
ไปกู้แบบมาเท่าไหร่เพราะเงินเงินเงินที่เป็นแล้วเขาให้มาหมดแล้วนี่
เหลือหมื่นกว่าบาท
ใช่ครับหมดแล้ว
หมดแล้วถูกต้องไหมหมดกันทั้งคู่แล้ว
ใช่ครับ กู้มาแสนหนึ่งครับ
แสนหนึ่งเอาไปทำอะไรบ้าง
ครับ ก็ทำร้านพี่แต่ต้องบอกว่าทำร้านเนี่ยอะไรที่ทำเองได้ผมทำเองหมดเลย
อืม
เออ
ไม่ว่าจะเป็นแต่งร้านอุปกรณ์แต่งในร้าน
เพราะเราเป็นวิศวะอยู่แล้ว
เออเป็นวิศวะเขาเก่งอยู่แล้วไง
ใช่ครับ
ไม่ต้องจ้างใครไงเออ
ใช่ ใช่ครับ ก็ทำเองทุกอย่างก็ก็ประหยัดไปได้เยอะครับ
ปรากฏส่วนใหญ่แสนหนึ่งคุณคิดว่าเขาเอามาทำทำร้าน เงินที่ได้ก้อนแรกคุณทายซื้อเขาไปทำอะไร
เอาทำอะไร
บางคนบอกต้องไปซื้อแป้งไม่ใช่ เขาไม่ไปยิง ad
ยิงไอโฆษณาเหรอ
ไป ad โฆษณาเลย
ไปยิง ad เฟซบุ๊กเนี่ยแหละไปยิง ad คือคนรุ่นใหม่แต่วันนี้คุณยิงไปเถอะฮะยิงไม่ติด
เออ
วันนี้ยิงเท่าไหร่ก็ยิงไม่ติดถูกไหมล่ะเมื่อก่อนมันยิง
ใช่ใช่
อยากเขียนจดหมาย
ติดง่าย
ครับใช่
หามาร์คเหมือนกันเนาะเออ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ยิงแหละ
เมื่อก่อนมันยิงแป๊บเดียวมันติด
ใช่
ใช่
ทุกวันนี้
ปิดกัน
ปิดกั้นหมดเลย
ปิดกั้น
ยิงสู้ตายก็ไม่ติดงงมาก
จริงมากคุณผู้ชม
อ่ะวันนี้มีเมนูบุกโกะขาหนูหนูหนูไล่เมนูค่ะลูก
อ่ะมาดูเมนูก่อนเริ่มจากราคาถูกสุดอยู่ตรงนี้นั่น
ค่ะ
ครับผม
คือเมนูอะไรบ้างครับคุณพี่ข
ผมแซลมอน
อ่าอันนี้ผักโขมเห็ดแชมปิญองครับราคา
า เห็ดขมเห็ดผักขมเห็ดแชมปิญองราคา
ใช่ครับ อ่าเจ็ดสิบเก้าบาทครับตัวนี้
อันนี้เจ็ดสิบเก้าบาท
เจ็ดสิบเก้าบาท
ครับผม
ราคา
อ่ะตรงเลื่อนถัดไปเลยค่ะ
อันนี้ผักโขมเบคอนครับ
ค่ะ
ราคา
ห้าสิบเก้าบาทครับ
ห้าสิบเก้าบาทถัดไป
ห้าสิบเก้าบาท
ครับผม
ค่ะ
อันนี้ผักโขมแซลมอนครับ
ค่ะ
ราคา
อ่าเจ็ดสิบเก้าบาทครับ
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้าบาท
ถ้าสมมติถาดใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ
ถาดใหญ่ครับเริ่มจากอ่าอ่าเปปเปอโรนีก่อนก็อันนี้ร้อยสี่สิบเก้าบาทครับ
อ่า ร้อยสี่สิบ
อันนี้แพงสุดแล้ว
เก้าบาท
เก้าแฮเวเอียน
อันนี้ Hawaiian
อ่าโอ้แต่หาไป
อ๋อ แต่แรกพูดยังไงนะ
พวกก็มีผัวฝรั่งเหรอลูก
แฮเวเอียนเท่าไหร่คะ
อ่าอ่าร้อยสี่สิบเก้าบาทครับ
ร้อยสี่สิบเก้า
ร้อยสี่สิบเก้าบาท
เก้าบาท
บาทผักโขม
เบคอนเหมือนกันครับเป็นไซส์ใหญ่ร้อยสี่สิบเก้าเหมือนกันครับ
เบคอน ร้อยสี่สิบเก้าส่วนใหญ่แพงสุดราคาเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบเก้า
อ่าถาดนี้ครับซีฟู้ดร้อยหกสิบเก้าบาทครับ
เท่าไหร่
อ่ะงั้นขอกินแพงสุดก่อนนะเออ
ร้อยหกสิบเก้าบาท โอ้ซีฟู้ดซีฟู้ดฉันจะขอกินร้อนๆบุกโกะนี่
นี่นี่นี่ฉันขอกินใหม่ๆนี่ ปุ๊กโกะดูนี่นี่
นี่ยืด
ไข่สดนี
อืมหนู
ยืด ว้าว
แม่ขอแผ่นหนึ่งดิแม่ ระวังเหอะไม่แบ่งระวังลวกคอคอยดู ชีสพันลิ้นนะคะกลืนไม่ลงคอยดูอืม
ชี้ฟันลิ้น
นี่
อืม
โอ้โหย
นี่
อืม
นี่
อร่อยเนาะ homemade จริงๆนะพี่เนาะ
ครับ
อืม
อย่างนี้ถามหน่อยค่ะสสามสาขามีสาขาไหนบ้างพี่
อ่า
อร่อย
สาขาหลักอยู่ที่ลาดพร้าวแปดเจ็ดแยกสิบห้าครับ
อ๋อเหรอ
อืม
ครับผมและ
แถวบ้านพี่มดเหรอต่ออีกอีกสาขาหนึ่ง
ครับผมแล้วก็อีกสาขาหนึ่งเป็นสาขาสาขาที่หนึ่งเป็นสาขาอ่า อาร์ซี
อร่อย
เอ ครับ
อ๋อใกล้ๆเลย
ครับผมตรงข้ามกับเคอรี่
ที่ไหนนะลูก
อาร์ ซี เอ
อาร์ ซีเอ
อาร์ ซี เอ
แม่
ครับ
อ๋อเหรอ
ครับผม แล้ว
แป้งบางมาก
อร่อยมาก
อีกสาขาล่ะ
และสาขาที่สามก็คือสาขาอ่า ตรงข้ามกับอ่าฟิชชั่นอ่าฟิชชิ่งพาร์คครับ
อ๋อ
เรือนแพฟิชชิ่งพาร์คที่อ่าถนนมิตรไมตรีครับ